ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ พามาพูดถึงเรื่องซีลราคาถูกแล้วก็ซีลราคาแพงนะครับผม ซีลในที่นี้ก็หมายถึงซีลเพลาตั้งครับ สำหรับรถรุ่น L นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ลองใส่ทั้งของคูโบต้าเองนะครับผม ที่ร้านผมจัดจำหน่ายอยู่นะครับผม แต่ก็อีกข้างหนึ่งผมลองสั่งมาใส่นะครับ เป็นของยี่ห้อหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม ราคาเนี่ยโคตรจะถูกเลย แต่ว่าประสิทธิภาพนะครับของซีลก็บ่โอเคปานใดครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมื้ออาทิตย์ก่อนนะครับผม แล้วก็มื้อนี้ออกงานเป็นงานแรกนะครับ ไปลองไถประมาณไร่หนึ่งนะครับ สำหรับล้อข้างซ้ายนี่ผมใส่ซีลของคูโบต้าเองนะครับ เป็นซีลของแท้ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 490 นะครับผม สำหรับซีลเพลาตั้งนะครับ เพราะว่าตอนมันรั่วมันก็รั่วพร้อมกันทั้งสองข้างนะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับทั้งสองข้างเลย ก็เลยข้างหนึ่งลองใส่เป็นของแท้เบิ่งนะครับ ของคูโบต้าเองนะครับผม แล้วก็อีกข้างขวาเนี่ยผมใส่ของเทียบนะครับ ของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ผมบ่ขอเอ่ยชื่อนะครับ เดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อผมนะครับ เอาเป็นว่าราคาบ่ถึง 200 ครับพี่น้อง โคตรจะถูกเลย ก็ยังว่าแหละครับ ราคาถูกก็บ่ได้ดีเสมอไปนะครับ ตัวนี้ซีลของคูโบต้าครับ แห้งๆ เลยนะครับ แห้งๆ อันนี้เป็นไอ้อิหยังเขาเอิ้นว่าที่มันถูไปถูมาแล้วเป็นสีออกมื่นๆ ครับ แต่ว่าบ่แม่นรั่วเด้ แห้งๆ ครับ แห้งๆ สำหรับข้างนี้ ส่วนข้างขวาครับ ข้างขวานี่ ราคา 180 บาท หรือ 190 นี่ล่ะ ผมจำบ่ได้ นี่ครับ ดินทรายเหี่ยใส่ครับ นี่คือซีลราคาถูกครับ ผมก็ลองใส่ครับ เทียบกัน เพื่อจะให้เป็นความรู้นะครับ กับพี่น้องชาวรถไถครับ ว่าของถูกนี่บ่ได้ดีเสมอไปนะครับ นี่คือรั่วแล้วครับพี่น้อง รั่วแล้ว ไถได้ไร่หนึ่งนะครับ ดินทรายลงไปใส่ก็รั่วเลยนะครับ ยังว่าล่ะ ของถูกมันก็ใส่ได้ แต่ว่าประสิทธิภาพมันบ่มีครับ ประสิทธิภาพมันบ่มีนะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้รถรุ่น L อยู่นะครับผม หรือว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะครับ ผมแนะนำให้เป็นของศูนย์หรือว่าของแบรนด์เขาเองนะครับ แพงแน่ก็ซ่างมันพี่น้อง แต่ว่าความทนผมว่าต่างกันหลายนะครับ ความทนนี่ต่างกันแฮงเลยนะครับ ตอนแรกก็ว่าลองเอามาใส่เบิ่ง ถ้ามันดีนะครับ ก็สิแนะนำให้พี่น้องนะครับ <coughs> ลองใส่เบิ่ง ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ เพราะว่าหยัง ผมก็บ่มั่นใจในสินค้าคือกัน ผมก็แค่เอามาลองนะครับผม แต่ว่าก็บ่ได้ซีเรียสครับ เพราะว่าผมก็อยากลองเบิ่งประสิทธิภาพคือกัน เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะถูกครับ ก็เป็นว่าไถได้ไร่หนึ่งก็ซีลรั่วเลย สำหรับข้างนี้ก็ของแท้ก็แพงแหน่นะครับ เกือบ 500 แต่ว่าก็ทนนะครับ ทนนะครับ นี่แหละครับคือประสิทธิภาพของซีล บ่ว่าจะเป็นซีลหยังก็ตามครับ อะไหล่เนาะ เอาง่ายๆว่าอะไหล่ทุกตัวนี่ผมแนะนำให้ ถ้าเป็นไปได้ ให้ซื้อของศูนย์นะครับ หรือว่าซื้อของข้างนอกที่มันเป็น ที่เพิ่นเอามาขาย เอามาจากศูนย์นะครับ เอามาขายนะครับ เพราะว่าร้านอะไหล่บางร้านมันก็รับของศูนย์มาขายก็มีนะครับ คืออย่างเช่นของผม ผมก็รับของศูนย์มาขายนะครับ ผมจะรับเป็น ส่วนใหญ่ผมจะเอาอะไหล่แต่ของแท้นะครับ สำหรับอะไหล่รถแทรกเตอร์นะครับ ผมก็ได้ลองเอามาใช้เบิ่ง ก็แปลว่าผลปรากฏว่าก็บ่ผ่านครับ บ่โอเคนะครับ ก็แต่ว่ามันเอ่ยชื่อบ่ได้พี่น้อง บ่อยากเอ่ยชื่อ เพราะว่ามันสิมีผลกระทบต่อผมเนาะ นะครับ ก็เอาเป็นว่าแนะนำถ้าผู้ใดซีลรั่ว บ่ว่าสิเป็นเพลาตั้งเพลานอน หรือว่าซีลต่างๆ อะไหล่ต่างๆ ก็แนะนำให้เป็นของแท้สิดีกว่านะครับ คือประสิทธิภาพนี่มันก็เห็นๆกันเลยนะครับ เห็นๆกันเลย ก็เอาเป็นว่าใช้ของที่ราคาค่อนข้างที่จะสูง เอาง่ายๆว่าของถูกกับของแพงนี่คือประสิทธิภาพมันก็ต่างกันนะครับ เอาง่ายๆว่าเบิกศูนย์นั่นแหละนะครับ ถ้าบ่เบิกศูนย์ก็ซื้ออะไหล่ร้านอะไหล่ทั่วไป แต่ว่าก็แนะนำให้เป็นเอาของแท้นะครับ บอกร้านอะไหล่ว่าเป็นของแท้นะครับ มันจะได้ทนๆครับ ก็บ่เป็นหยังครับ สำหรับซีลข้างนั้นคือมันเป็นการทดลองครับ เอามาลอง ถ้ามันโอเคผมก็ว่าจะแนะนำพี่น้อง แต่ว่าพอผมใช้งานแล้วผมว่ามันบ่ผ่านนะครับ คือซีลรั่วเลย ก็เดี๋ยวสิทำการเปลี่ยนใส่ซีลเพลาตั้งนะครับ ของคูโบต้า เอาประมาณนี้ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ถ้ามีความรู้ก็ฝากกดติดตามไว้นำครับ ประมาณนี้ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ